ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างนุอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Channel YouTube ช่างนุ Official นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพามาดู อีกหนึ่งอาการนะครับของรถ ISUZU D-MAX นะครับ ตอนนี้อาการมีปัญหาไฟโชว์นะครับ เวลา เร่งรอบสูงๆ แล้วมีรูปปั๊มน้ำมันนะฮะโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันโชว์ยังไงนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไฟที่บอกว่าไฟมันโชว์ยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในรถแล้ว เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูว่าไฟมันโชว์ยังไง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ปกติครับ หน้าปัดยังไม่มีอะไร นะฮะ ยังไม่มีอะไรฟ้องนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเร่งรอบให้ดูว่าถ้ารอบ สูงๆแล้วไฟมันจะโชว์ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ มันจะโชว์อยู่ที่ เกือบ 4,000 รอบนะครับ 3,800 ประมาณนี้ นี่ฮะ ตอนนี้ สตาร์ทเครื่อง มาสักพักแล้วก็ เริ่มโชว์ที่ 3,000 รอบนะครับ หรือบางท่านนะครับ บางท่านอาจจะโชว์ค้างเลย อาจจะไม่โชว์กระพริบแบบนี้ก็ได้นะครับ สาเหตุที่โชว์แบบนี้นะครับ ก็คือ กรองโซล่าหรือ กรองเชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองนะครับ เกิดอาการ อุดตันหรือมี สิ่งสกปรกเข้าไปทำให้ไส้กรองไม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เคสนี้คันนี้ก็โชว์อยู่ที่ 3,000 รอบนะครับ 3,000 รอบขึ้นไป เดี๋ยวเราจะมาทำการ เปลี่ยนไส้กรอง โซล่าหรือว่าไส้กรองดีเซลนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูแล้วว่าจะไฟจะหายไหม เร่งรอบขึ้นสูงๆไฟจะมีอาการโชว์อีกหรือเปล่านะครับ โอเคไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ หน้าห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวจะมาบอกตำแหน่งของ ที่อยู่ของกรองโซล่านะครับหรือกรองดีเซลนะครับ จะอยู่ บริเวณขวามือนะครับถ้าหันหน้าเข้ากับรถ สำหรับรถ ISUZU นะครับจะอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะจะอยู่ตำแหน่งบริเวณนี้ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็คือกรองตัวนี้ นะครับนี่ สีดำๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดออกมาแล้วก็เอาไส้กรองข้างในออกมาเปลี่ยนนะครับโอเคมาชมขั้นตอนกัน โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนไส้กรองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประกอบสายประกอบยึดขาที่ตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำมันเข้ามาในกรองนะครับ โดยเราจะทำการ กดตรงที่บริเวณนี้นะครับบริเวณ บนหัวจุกนะครับจะมีที่กด ที่ปั๊มน้ำมันให้นะครับหรือเรียกบ้านๆก็คือการแยกน้ำมันนั่นแหละครับ โอเคเราจะทำการกดลงไป ย้ำๆไปเลยนะครับ ย้ำๆให้น้ำมันขึ้นมานะครับให้น้ำมันจาก ที่อยู่ในสายที่อยู่ในถัง เข้ามายังใน กรอง โซล่านะครับกรองหรือกรองดีเซลนั่นเองนะครับ ย้ำจนกว่าจะตึงนะครับ จะรู้สึกแข็งๆย้ำไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ ใส่ท่อน้ำมันใส่สายน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วย้ำนะครับว่าอย่าเพิ่งสตาร์ทรถ ให้มาปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่น้ำมันจะได้ส่งไปยังหัวฉีด ถ้าอย่างนั้นสตาร์ท ติดยากนะครับ เนี่ยครับ จนรู้สึกว่ามันแข็งหรือกดไม่ค่อยลงแล้วนะครับเราค่อยพอแล้วหลังจากนั้นเราค่อยสตาร์ทรถนะครับ หลังจากนี้ผมจะยังไม่เสียบปลั๊กนะ จะเห็นได้ว่าปลั๊กซ็อกเก็ตยังว่างอยู่ยังไม่ได้เสียบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทรถก่อนแล้วค่อยมาเสียบปลั๊กทีหลังนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการสตาร์ทแล้วเรียบร้อยติดเครื่องติดเป็นที่เรียบร้อย เสียบปลั๊ก เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ตรวจเช็คความเรียบร้อย นี่นะครับปกติเข้าที่เดิมเป๊ะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ไฟจะโชว์อีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในรถแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาเร่งรอบให้ดูเหมือนเดิมรอบเท่าเดิม ไฟจะหายหรือเปล่านะครับ ไฟไม่โชว์แล้วนะครับ นี่นะครับ แช่ไว้อยู่ที่ 4,000 รอบก็ไม่โชว์นะครับ นี่ นะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองดีเซลนะครับสำหรับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ที่ไฟโชว์เหมือนกันแบบนี้ก็ไม่รู้จะปรึกษาใครก็ดูคลิปนี้ก็สามารถทำตามได้นะครับหรืออาจจะเข้าหาช่างที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับให้ช่างตรวจสอบให้นะครับหากท่านไม่มีการชำนาญหรืออยากจะทำตามก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุก การกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็น สาระสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ดูคลิปนี้แล้วก็ ไปปรับใช้กับรถของท่านได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอบางครั้งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออาจจะยังมองหาคนที่ต้องการปรึกษาอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ